ที่แจนตั้งครรภ์นะคะช่วงประมาณเจ็ดเดือนถึงแปดเดือนเนี่ยแจนก็เริ่มเข้ามาหาความรู้แล้วเพราะเราเนี่ยต้องการอยากจะให้ลูกเราเนี่ยเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ล้วนนะคะก็ได้มาถามข้อมูลแล้วก็ได้เจอกับแผนกคุณก้อยเนี่ยนะคะซึ่งเป็นแผนกที่ กระตุ้นให้คุณแม่มีแรงบันดาลใจนะคะว่าคุณแม่จะมีปัญหาใดๆคือจะมีการสอนว่าควรจะต้องอุ้มลูกยังไงแล้วถ้าเกิดในช่วงคลอดเนี่ยเราจะเจอปัญหาอะไรมั่งเราจะเหนื่อยขนาดไหนแต่ว่าจะให้กำลังใจบอกว่าแม่ทุกคนเนี่ยหรือหรือว่าผู้หญิงเพศแม่เนี่ยยังไงทุกคนจะต้องสามารถผลิตนมให้ลูกน้อยของเราเนี่ยนะคะเพื่อดื่มได้เรียกว่าเป็น gift of God นะคะมันความรู้สึกที่พิเศษนะคะเหมือนแบบเราได้มีเราได้มีตัวน้อยๆน่ารักน่ารักมาแบบดื่มจากเลือดของเรานะคะคือมันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเลยค่ะต้องมีและจะรู้ว่าแบบมันที่สุดเลยนะคะต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะที่ได้แผนกมาช่วยให้ความนะคะให้ความรู้กับแจนว่าเราต้องทำยังไงเพื่อจะได้เป็นเด็กสายนมแม่ล้วนเลยค่ะการที่จะต้องเป็นเด็กนมแม่เนี่ยต้องให้ลูกเข้าเต้าสม่ำเสมอหรือว่าปั๊มนมคือเราจะไม่ไม่คิดถึงความเหนื่อยเลยค่ะเราต้องการว่าเราทำยังไงก็ได้เพื่อจะให้ลูกเราเนี่ยได้มีน้ำนม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนมแม่เนี่ยดีกว่านมผงมีสารอาหารมากกว่าสองร้อยชนิดนะคะแล้วก็ยังมีภูมิต้านทานหนึ่งเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายนะคะทำให้น้องถ่ายเร็วและมีภูมิคุ้มกันโรคมากกว่าจัสมินนะคะเป็นเด็กอารมณ์ดีมากแล้วก็ไม่เคยป่วยเลยนะคะคือเป็นน้องที่แข็งแรงมากแล้วนางจะร่าเริงอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยงอแงก็จะเล่นพัฒนาการเล่นกับคุณพ่อเป็นเด็กอารมณ์ดีร่าเริงคือโอเคเลยเรียกว่าเรา happy มากเรียกว่า perfect baby เลยดีกว่านะคะแจนเนี่ยบินบินเดินทางบ่อยไปไปต่างประเทศบ่อยมากทุกวันนี้ก็ยังปั๊มนมอยู่กลางคืนถ้าเรามีเวลาเราก็เข้าเต้าลูกเพราะว่าจะได้ลูกเนี่ยกระตุ้นเพราะว่าการเข้าเต้าลูกนะคะก็ดีกว่าปั๊มอยู่แล้วนะคะว่าทำให้การกระตุ้นจากจากน้องนะคะจะทำให้เราผลิตน้ำนมอยู่ตลอดเวลาคุณพ่อนี่เป็นส่วนสำคัญเลยนะคะบอกก่อนเพราะว่าในครอบครัวคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคือตัวแจนตอนที่ผ่าก็ต้องเจ็บถูกไหมคะเราทำอะไรไม่ได้คุณพ่อคือการให้กำลังใจเพราะอย่างที่บอกว่าการให้กำลังใจไม่ว่าเราจะเหนื่อยขนาดไหนต้องมาให้น้ำทานอะไรไหมพักผ่อนไหมคืออันเนี้ยคือเป็นส่วนสำคัญ
การเข้าใจกันและกันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก แล้วก็เราก็ต้องให้ความช่วยเหลือแล้วก็ให้ support เขานะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะต้องเกินกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำตอนช่วงแรกๆเนี่ยก็คือเด็กทารกที่แรกเกิดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการน้ำหนักลดลงบ้าง เราก็กลัวเราก็ช่วยในการป้อนนะครับ ตอนช่วงแรกก็คือมีการป้อน syringe เข้าปากก็พยายามทุกๆชั่วโมงสองชั่วโมงเราก็ตื่นขึ้นมาก็ป้อนนมช่วยเสริมอาหารเขาอะนะครับ เพราะว่าอาทิตย์แรกเราต้องต้องทำน้ำหนัก พอเลยอาทิตย์แรกไปแล้วเนี่ยพอเขาเริ่มทานนมได้ ตามปกติแล้วเนี่ย ส่วนที่ทางเราทางคุณพ่อต้อง support แม่กับ ลูกเราเนี่ยก็คือ ตอนกลางคืนอาจจะต้องผลัดกันตื่นขึ้นมาช่วยอุ้มน้องเดือนแรกเองเป็นเดือนที่เราต้องให้ support ทางคุณแม่ เยอะมาก
ค่ะสุดท้ายนะคะก็ถ้าเห็นตัวอย่างจากครอบครัวแจนตอนนี้แจนก็มีนมสต็อกนะคะเก็บเกือบตู้ครึ่งนะคะก็จริงๆแล้วอยากจะฝากคุณแม่ทุกคนเรื่องเราตัวเราเองต้องมีระเบียบวินัยนะคะหนึ่งเข้าเต้าให้สม่ำเสมอสองนะคะทานอาหารที่มีโภชนาการค่ะงดของอย่างเช่นอยากกินเฟรนช์ฟรายพิซซ่าเงี้ยงดไปก่อนสามเดือนเพื่อลูกเรานะคะดีไม่ต้องมานั่งแก้ปัญหาทีหลังอะค่ะแล้วก็ ข้อที่สามต้องพักผ่อนให้เพียงพอค่ะข้อสุดท้ายค่ะทำจิตใจให้มีความสุขกับการเลี้ยงลูกนะคะอันนี้คือสำคัญว่าถ้าเราการ happy การที่เรามีลูกกันอย่างเงี้ยคือความสุขจะทำให้เราผลิตน้ำนมออกมาคือภาวะความเครียดเนี่ยแหละที่ทำให้เราไม่มีน้ำนมนะคะก็ถึงจะจะทำงานถ้าเกิดพอกลับถึงบ้านจันก็จะปรับอารมณ์ก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ยจะทำให้น้ำนมจันลดลงอันนี้ก็ฝากถึงครอบครัวทุกคนนะคะคุณแม่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ